ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตต้นทุเรียน พันธุ์หนามดำนะครับ หลังจากปลูกไปได้ประมาณสองเดือนนะครับ ยอด ใบนะครับ ใบเขาก็อาการยังปกตินะครับ เขียวเข้มดีนะครับ ไม่มีเหลือง และพร้อมที่จะแตกยอดด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่คือ พันธุ์หนามดำนะครับ ต้นนี้ผมปรุงดินนะครับ ได้ปรุงดินนะครับ ก็ ต้นเขียวสดมากนะครับ ไม่มีเชื้อรานะครับ แล้วก็ไม่เป็นเชื้อราด้วยนะครับ การ การที่เราเตรียมดินก่อนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ปลูกในดินเหนียว ดูนะครับ การแทงยอดก็ ดีมากนะครับ นี่เป็นได้หนึ่งชุดใบแล้วนะครับ นี่ชุดใบที่สองนะครับ กำลังจะออกมานะครับ นี่ครับ เริ่มแทงยอดมานะครับ แล้วก็ดินเขาก็ร่วนซุยมากนะครับ นี่ครับ ดิน ดินโอเคมากนะครับ ดินร่วนซุยแล้วก็ดินดำเนี่ยครับ นี่คือเหมาะ ถ้าเป็นดินแบบนี้นะครับ ก็เหมาะแก่การปลูกพืชนะครับ เพราะว่ามีธาตุอาหารครับ มีจุลินทรีย์นะครับ ต่างๆ หญ้าก็สามารถถอนได้นะครับ ครับ เชื้อไตรโคเดอร์มาเขาก็เดินดีมากนะครับ นี่นะครับ เดินขึ้นต้นด้วยนะครับ เขียวๆนี่เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ตอนปลูกผมก็ ปลูกผมก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับ แต่แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็นเม็ดอยู่นะครับ เป็นทั้งเม็ดกลมเม็ด เม็ดใหญ่นะครับ ก็ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปแล้วนะครับ ต้นทุเรียนหนามดำ ก็ถือว่า ใบยังเขียวเข้มอยู่นะครับ ยังไม่มีอาการว่าใบเหลืองนะครับ แล้วก็ แตกยอดสวยด้วยนะครับ เริ่มแตกยอดสวยนะครับ นะครับ ผมก็เอาเศษฟางมาคลุมโคนด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ จะเอาต้นกล้วยมานะครับ มาคุมมาคุมอีกทีนะครับ เพราะว่า อากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ จังหวัดอุดร อำเภอบ้านดุงนะครับ ช่วงเช้าๆก็อากาศเย็นแล้วนะครับ ตอนกลางคืนก็อากาศเย็นเริ่มเย็นๆแล้วครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับ ฝนก็น่าจะเริ่มหมดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ต้นทุเรียนหนามดำนะครับ ดินก็ร่วนซุยดีครับผม ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ แล้วก็อินทรีย์เคมีนะครับ แต่พวก ปุ๋ยเคมีผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ทุเรียนใบไหม้ได้นะครับ อาจจะปุ๋ยเกินได้นะครับ แต่แบบนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ ดินผมมีดินขุยไผ่นะครับ นะครับ ดินขุยไผ่ นี่นะครับ ดินขุยไผ่แบบนี้ ดินขุยไผ่แล้วก็หน้าดิน หน้าดินที่เป็นดินทรายนะครับ แล้วก็แกบสามอย่างนะครับ แล้วก็เออขี้วัวด้วยนะครับ มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน มันก็ถือว่าเป็นการเตรียมดินนะครับที่ดีนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ พัฒนาการของต้นทุเรียนก็ดีเหมือนกันนะครับ การแตกยอดแทงยอดถือว่าสุดยอดมากครับ ใบยังเขียวอยู่นะครับ ใบเขียวเข้มนะครับ เป็น ต้นที่เอามาปลูกซ่อมนะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับ แต่ว่าต้นต้นเดิมผมก็ยังไม่ได้ถอนออกนะครับ มาดูนะครับว่าต้นเดิมเป็นยังไงนะครับ ต้นที่ไม่ได้เตรียมดินปรุงดินนะครับ ก็คือขุดดินปลูกนะครับ นี่นะครับคืออาการที่ ไม่ได้เตรียมดินปรุงดินนะครับ มันมันไม่โตนะครับ แล้วก็ใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองแล้วก็เป็นเชื้อรานะครับ อาจจะเนื่องด้วยฝนตกหนักแล้วก็ ทำให้ระบบรากเสียหาย แล้วก็ ดึงสารอาหารมา ขึ้นมาเลี้ยงต้นไม่ได้ก็ทำให้ ต้นอ่อนแอแล้วก็เชื้อราเข้าทำลายนะครับ ไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ครับขอบคุณที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม